สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุชค่ะ
วันนี้นุชมาเรียนแผนการตลาดบริษัท AR Marvel แล้วนุชรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ ได้มาเจอเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็ได้งานด้วยค่ะ
แล้วนุชคิดว่านุชจะทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันง่ายมากเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีร้านหรือว่าอะไรอะค่ะ
และสินค้าที่นุชประทับใจคือตัวไหนคะ
ตัวที่ซื้อไปเมื่อวานก่อนนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะเป็น
กระชายขาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อกระชายขาวไปก็เลยตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันรู้สึกดีขึ้นด้วยค่ะ
แล้ว อ๋อ แล้วก็สินค้าดีทีมดีบริษัทดี
ใช่ค่ะ
อันนี้นุชอยู่ที่สาขาไหนคะ
สาขาป่าตองค่ะ
ถ้ามีคนสนใจร่วมธุรกิจกับนุชนุชสามารถอธิบายแผนการตลาดแล้วก็สินค้าบริษัทได้ไหมคะ
ก็พอได้นิดนึงค่ะพอดีว่าเพิ่งมาเรียนวันแรกค่ะต้องขอบคุณพี่การนะคะที่เขาพาเข้ามามีงานทำค่ะเพราะช่วงนี้หายากมากค่ะงาน
อยากบอกคนป่าตองว่าถ้าสนใจร่วมธุรกิจนะคะ ติดต่อนุชเบอร์อะไรคะ
0634011487ค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ